แดงแต่ละคนน่ะ
นี่คือขนม
หลังหลังรถหลังของมีเนาะเนาะ
มันโบกมันโบก
เฮ้ยผมนวดให้ปวดคอ
มันโบกอ่ะ
ครับมาเจอกันแล้วครับวันนี้วันที่เจ็ด
นอน
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้า
หมอนแม่งไม่ได้มาตรฐาน
เจ็ดนะครับ
ว้าวนอนจังเลยแต่ปวดคอเจอเมื่อสบาย
เวลาท้องถิ่นประมาณ หนึ่งโมงสี่สิบได้ฮะวันนี้เพิ่งออกจากโรงแรมครับกำลังจะเดินทาง
โอ้มันกินได้เรื่อยมันไม่เย็นนะ
ที่ใหม่ต่อครับ โดยจะเดินทางไปที่ดานังครับ
เย็นห้องไอ้อ้อย
เดี๋ยวเลี้ยวเลย ไดเวียดตายในเวียดนามนี่นะ
เวียดนามสไตล์
ไดเวียด
นี่ไอ้วิกกี้วันบก
มันโบกมึงอ่ะเมื่อคืนเนี่ยมึงเมา
มึงมึงตัวเขามันกินไปแล้วตัวเขาไปดี
เออมาพักในคืนนี้ก็ โฮแกนโฮเทลครับ
เล่นไพ่กินเหล้าเนาะเมื่อคืนน่ะ
ก็บรรยากาศดีฮะที่อยู่ก็โอเคฮะสุดยอด ใช้ได้ฮะ
ไปกันกินทอดจนทอดแจ้งเอากิน
ครับแล้วเจอกันใน part ต่อไปครับ
ไปมากเลย
ครับตอนนี้เรามาเที่ยวที่เมืองนี้ครับเป็นพระราชวัง ของเวียดนามนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าครับ
เก็บภาพเหรอ
วิดีโอ ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกำแพงฮะ สวยงามมากครับ
อ๋ออันนี้ อันนี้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  อันนี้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  จับท้องดิจับท้องดิ จับท้องสวยดิ มาแล้วไหน
หนึ่งสองสาม ครับตอนนี้เรามาถึง ตัวข้างในของพระราชวังเวียดนามแล้วนะครับ ส่วนข้างหลังผมจะเป็นเขตกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ กำลังก่อสร้างเพิ่มเติมนะครับ เราจะเดินต่อไปยังช่วงข้างหน้าผมเลยนะครับ นะฮะเดินเข้าไปข้างในนะครับ ตามมาเลยครับ อากาศที่นี่ที่เวียดนามร้อนมากครับ ร้อนกว่าเมืองไทยเยอะฮะเยอะพอสมควร ตอนนี้ผมกำลังเดินถอยหลังฮะมาตรงนี้ฮะ ตามมาเลยครับ ครับต่อมาเราจะมาข้างในฮะข้างใน ครับข้างในตรงนี้ครับ เขาบอกว่าห้ามห้ามห้ามถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้ฮะห้ามเข้าไปข้างในถ่ายรูปไม่ได้นะครับ ผมก็เลยต้องถ่ายวิดีโอตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
Không đông đây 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 đây.
<laughs>
ได้กี่ซิมแล้วครับ
นี่คือฮะคณะทัวร์เวียดนามฮะอันนี้สาวดอกไม้กับนายไข่ตุ๋นฮะ อันนี้ไอ้เอ้หนองเย็ดเป็ดนะ <laughs>
นี่อีกนี่
ส่วนนี้รุด
หมดตั้งไปสอง
รุดซี่รุดซี่แห่งวงการทหารนะแล้วก็นี้ออนอนง ดวงดวงส้นจุดๆ ครับเราจะไปทริปต่อกับสาวๆฮะ ไปวะ
สักไล่ตัวนี้กับสักไล่ไล่ ไม่ได้เป็นเทรนด์ของเขาสักไล่ ทำไม ว่าน เร็วไปดิ
ครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
Okay. Yeah.